สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ มาจากจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมารับด้วย ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณหน่วยงานนะคะ ขอบคุณทางผอนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้ผลิตงานเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ งานเสื้อมีสองสีค่ะ สีแรกคือโทนสีแดงนะคะ สีแดงเป็นแบบนี้นะคะนี่ สีแดง แดงจริงจะเป็นแดงสดแดงเข้มนะคะ แดงเล่นขอบด้วยสีกลมนะคะ และอีกสีหนึ่งก็คือสีกลมค่ะ ที่เล่นขอบด้วยสีแดง ทั้งสองสีจะบอกว่าสวยมากๆเลยอ่ะให้ดูงานด้านหลังก่อนนะคะ งานด้านหลังงานเสื้อสีแดงจะมีเล่นแถบสีสีกลมสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นกลมน้ำเงินเข้ม กับขาวนะคะ ส่วนเสื้อสีน้ำเงินด้านหลังก็จะเล่นสีแดงกับขาว จะคล้ายๆกับสีธงชาติไทยสีประเทศไทยนั่นเองนะคะสำหรับใครอยากได้งานเสื้อแบบนี้นะคะ สั่งได้นะคะ งานจริงสวยมากๆมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะคืองานด้านหน้านะคะ งานวันนี้เป็นงานคอวีค่ะ งานคอวี งานคอวีก็เล่นขอบคอด้วย อันนี้ทำให้เสื้อมีดีไซน์แล้วก็มีสไตล์มากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบงานที่ เน้นสีพื้นแต่เน้นลวดลายที่เท่ๆนะคะ เท่ๆเล่นเรื่องของสีสันนะคะ ก็สามารถดูเป็นไอเดียได้เลย ด้านหลังนะคะ เราจะเขียนแค่คำว่าสมุทรสงครามเด่นๆเลยนะคะ ด้านหลังเขียนคำว่าสมุทรสงครามเด่นๆ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความที่เป็นฟอนต์พิเศษของลูกค้านะคะ ซึ่งสำหรับออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้าสั่งมา หลายร้อยตัวมากๆเลยเกือบพันตัวนะคะ เราก็จะมีการ test สีนะคะ test สีแล้วก็พิมพ์ตัวเสื้อให้ลูกค้าดูนะคะว่างานที่เสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ ทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังนะคะ ให้ confirm แบบก่อนนั่นเองค่ะ เพื่อความถูกใจนะคะ ลูกค้าจะได้ถูกใจแล้วก็ชอบมากที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อมาคืองานด้านหน้านะคะอ่าให้ดูกันเลยนี่เลยงานด้านหน้า สำหรับงานด้านหน้านะคะสองสีก็ เขาจะเป็นโทนสีที่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นงานจริงที่เสร็จแล้วก็จะบอกว่าสวยมากๆ สวยมากๆ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย เนี่ยค่ะ งานจริงของงานด้านหน้าสีแดงก็สีแดงก็จะเป็นแดงสดแดงเข้มนะคะ สีน้ำเงินก็จะเป็นน้ำเงินเข้มกลมหน่อย น้ำเงินไม่ได้แป๊ดมาก เพราะฉะนั้นพอใส่ออกกิจกรรมใส่งานทั่วไปนะคะ สีคุมโทนสีสุภาพอ่ะเรียกว่าสีสุภาพดีกว่า สีน้ำเงินเป็นสีสุภาพนั่นเองนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ งานเสื้อ เกือบห้าร้อยตัวนะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ค่ะ แยกเป็นแยกเป็นหน่วยงาน แยกเป็นแผนกให้เรียบร้อยนะคะหนึ่งตัวหนึ่งออเดอร์หนึ่งแพ็คหนึ่งถุงนั่นเองนะคะสำหรับใครอยากได้งานเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ ที่ แอท พูสปอร์ต ค่ะ ใส่ตัว at กันนะคะ P O O L Pool ค่ะ S P O R T Sport แอท พูสปอร์ต นะคะ แล้วก็ให้ดูเพิ่มเติมนะคะสำหรับงานที่เราแพ็คเอาไว้เพื่อเตรียมจัดส่งทีละแผนกทีละหน่วยงานนะคะ รวมไปถึงงานเสื้อแถมด้วย เสื้อแถมที่มีบางไซส์ที่เราผลิตเพิ่มมาให้กับลูกค้านะคะ กันพลาด เพราะฉะนั้นทั้งเซตนะคะ เราให้ลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ลูกค้าได้ทั้งหมดรวมไปถึง งานเสื้องานกางเกงอ่ะมีงานกางเกงกางเกงสีดำด้วยเนี่ยค่ะ งานกางเกงสีดำแพ็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงงานถุงเท้าถุงเท้าสีขาวเข้าชุด จะบอกว่าสวยมากนะคะ เพราะว่างานเสื้อเขาสวยอยู่แล้ว งานถุงเท้า พอเข้าชุดกับกางเกงปุ๊บก็จะสวยมากๆเช่นกัน ใครอยากได้งานสวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทีมงานขอบคุณผอ.มากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ